สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในสัปดาห์อาหารไทยวันนี้ พามาที่ถนนศาลาธรรมศพในซอยศาลาธรรมศพ ยี่สิบห้า ที่ร้านบ้านยี่สาร ร้านอาหารไทยพื้นบ้านแห่งนี้ครับ ร้านนี้อยู่ติดกับลำประโดง ซ่อนตัวอยู่ใต้ชายคาเรือนไทยเก่าแก่หลังใหญ่ คลาสสิกสุดๆครับ แล้วก็รายล้อมด้วยร่มไม้เขียวขจี ส่วนรสมือการทำอาหารก็สุดยอดไม่แพ้กันครับ โดยเน้นอาหารไทยโบราณที่หาทานได้ยาก อย่างเช่น ยำชะคราม ปลาทูต้มมะดัน แต่เมนูที่ต้องบอกว่าถ้ามาเยือนที่นี่แล้วก็ต้องลองให้ได้นั่นก็คือหมึกผัดกะปิ หลายคนอาจมองว่าเป็นเมนูอาหารไทยธรรมดาธรรมดา แต่ในความธรรมดานี่แหละครับ ที่ครัวบ้านยี่สารซ่อนรสชาติอันอร่อยเลิศเอาไว้ รอแต่เพียงผู้ลิ้มลองเท่านั้น และจะสมคำร่ำลือขนาดไหน ต้องตามคุณหรีดรพีพันธ์ไปเลยครับ
ขณะนี้นะคะหรีดยืนอยู่กับนะคะสาวน้อยยี่สารค่ะคุณสุภัตราสารสิทธิ์ซึ่งเป็นเจ้าของร้านครัวบ้านยี่สารสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่นี่มีอะไรเด็ดจ๊ะ
หมึกผัดกะปิค่ะ
ทำไมจึงเด็ด
หมึกกับกะปิมันเข้ากันค่ะ
อืม
ที่นั่นกะปิก็เด่นปลาหมึกก็เด่น
ค่ะ
เอามาผัดรวมกัน
อ๋อ
อร่อยค่ะ
อืม อรกรรมวิธีในการทำให้กะปิที่มันจะกลมกลืนเข้ากับปลาหมึกเลยเพราะบางคนก็ชอบกะปิบางคนก็มีความรู้สึกฉันได้กลิ่นกะปิไม่ได้อ้าวจานนี้จะได้กลิ่นอะไร
จะไม่ได้กลิ่นเหม็นของกะปิเลย เพราะว่าเรานำกะปิไปผัดให้หอม
อืม
ผัดกับกระเทียม
ค่ะ
คั่วให้หอมก่อนแล้วใส่ปลาหมึกลงไป
อ๋อ อืม
ผัดไฟแรงๆ แล้วก็พอปลาหมึกสะดุ้งไฟก็ปรุงรสขึ้นได้เลยค่ะ
อ๋อพูดง่ายๆว่าปลาหมึกก็ต้องแบบ
สด
เจ๋งด้วย
ค่ะสดด้วยค่ะ
สดด้วยแล้วมันลงตัวกันแป๊บเดียวเขาเรียกว่าอาลามินิตตามที่น้องก็บอกนะคะเพราะว่าทุกอย่างต้องไฟแรงแล้วขึ้นปั๊บเลย มองไปเห็นตัวนี้ ตอนแรกนึกว่าไก่ยัดไส้ปรากฏว่าไม่ใช่ปลาหมอแดดเดียวเออมันเด็ดยังไงนะ
ค่ะ ปลาหมอมันเป็นปลาหมอเทศซึ่งอยู่ในนากุ้ง มันจะกินกุ้งเป็นอาหาร
ค่ะ ค่ะ
แล้วเนื้อมันก็จะไม่คาว มันจะนุ่มอะค่ะ แล้วเราก็มาทำแดดเดียว
อืม
แล้วก็ตากสักประมาณเนื้อตึงๆ
อ๋อ
สี่สิบห้า นาที แล้วก็มาทอดทานได้เลยค่ะ
อืมเนื้อตึงๆนะคะนี่เลยออกมาเป็นแบบนี้เลยปลาหมอแดดเดียวไม่มีก้างด้วยต้องขอบอกเลยว่าเหมาะมากในความที่ไม่ใช่อร่อยธรรมดา
ค่ะ ไม่มีก้างเลยนะคะ
อร่อยเลิศเท่านั้นค่ะ
ครับ อาหารรสชาติอร่อย สด สะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดรพีพันธ์แบบนี้ ก็รับใบประกาศจากคุณหรีดไปเลยครับ เพราะอร่อยอย่างเดียวไม่พอ ถ้าเป็นคุณหรีดต้องอร่อยเลิศเท่านั้นครับ
เคล็ดลับอร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้นะคะสำหรับแฟนๆรายการผู้ที่มีใจรักและชอบอะไรก็ตามที่เป็นแดดเดียวหมึกแดดเดียวหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวและปลาแดดเดียวในที่นี้วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของปลา แล่เนื้อปลาออกจากก้างแล้วคลุกกับน้ำปลาอย่างดี เสร็จแล้วนำไปตากแดด สี่สิบห้านาทีแดดแรงๆถ้าแดดน้อยก็ต้องเป็นสองแดดมันไม่ใช่แดดเดียวแล้วนะคะแต่บ้านเราเหมาะที่จะเป็นแดดเดียวเพราะว่าพระอาทิตย์เยอะและพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ อร่อยเลิศค่ะ